ตุ๊กตาคือของเล่นที่เด็กทุกคนเคยมี แต่ถ้าตุ๊กตาที่เราเคยมีนั้น ถูกพบบนเกาะร้าง ไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่เป็นพันๆตัว คุณคิดว่าสถานที่นี้มีความลับซ่อนอยู่หรือไม่ วันนี้สาระแลนด์จะพาไปดูเกาะตุ๊กตาผี Island of the Dead Dolls ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า ร่างเล็กๆของตุ๊กตาที่ไร้แขนขา บ้างก็ไร้ศีรษะนับพันตัว ถูกแขวนห้อยอยู่ตามต้นไม้ ว่ากันว่าตุ๊กตาเหล่านี้คอยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเกาะเล็กๆ และเมื่อใดก็ตามที่มีคนใจกล้าเข้ามาเยี่ยมเยียน พวกเขาก็จะถูกจับจ้องโดยดวงตาที่ไร้วิญญาณหลายร้อยคู่ ลาอิสลาเดลัสมูเนเคส หรือเกาะตุ๊กตาผี ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเม็กซิโก บริเวณคลองโซลิมิโก โดยความน่ากลัวของเกาะนี้ทำให้คนพื้นเมืองแทบไม่กล้าย่างกรายเข้าไป โดยความหลอนและความน่ากลัว จึงทำให้เกาะเล็กๆแห่งนี้ได้ถูกเรียกขานกันในชื่อ เกาะตุ๊กตาผี จุดเริ่มต้นของเกาะนี้มีเรื่องเล่าว่าเคยเป็นที่เสียชีวิตของเด็กหญิงรายหนึ่ง เธอจมน้ำเสียชีวิตในขณะที่เธอกำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ต่อมาในปี 2493 ชายคนหนึ่ง นามว่าดอนจูเลียน ได้ใช้เกาะเล็กๆแห่งนี้เป็นบ้านพักอาศัย แต่หลังจากที่เขาอยู่บนเกาะได้ไม่นาน เขาก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงอยู่ทุกคืน ทั้งเรียกเขาจากใต้น้ำ ทั้งร้องเพลง เขาเป็นคนกลัวผีเป็นอย่างมาก จึงเริ่มนำตุ๊กตามาไว้บนเกาะ และเริ่มแขวนบรรดาตุ๊กตาทั้งหลายไว้ตามต้นไม้ทุกต้น เพราะเชื่อว่าวิญญาณเด็กน่าจะชอบและไม่ต้องมาหลอกมาหลอนเขาอีก อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าวิญญาณของเด็กหญิงจะยังไม่ไปไหน และยังตามหลอกหลอนเขาอยู่ จูเลียนจึงเริ่มเก็บตุ๊กตาที่ถูกทิ้ง มาแขวนไว้บนต้นไม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หวังให้ดวงวิญญาณของเธอสงบลง กระทั่งเวลาผ่านไปหลายสิบปี เกาะแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยตุ๊กตาที่นำมาแขวนไว้ทั่วทั้งเกาะ จนเกิดเป็นภาพชวนหลอนดังที่เห็นในปัจจุบัน แต่เรื่องราวที่น่ากลัวนั้นมันยังไม่จบลง เพราะเมื่อเวลาผ่านไปนานถึง 50 ปี จูเลียนก็ได้เสียชีวิตลง โดยมีผู้พบศพของเขาอยู่ในบริเวณเดียวกับที่เด็กหญิงคนนั้นจมน้ำตาย และนับจากนั้นเป็นต้นมา ตุ๊กตาร่วมๆ 1,500 ตัวที่จูเลียนเก็บมาแขวนไว้ตามต้นไม้ ก็ได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ดูแลเกาะแทนเขา แม้ว่าเกาะตุ๊กตาผีแห่งนี้จะเป็นสถานที่สุดหลอน และสามารถเข้าถึงได้อย่างยากลำบาก เพราะต้องใช้เวลานั่งเรือไปถึง 2 ชั่วโมง แต่มันกลับได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบเรื่องสยองขวัญเป็นอย่างมาก ปัจจุบันเกาะตุ๊กตาผีนี้ก็ได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พร้อมต้อนรับคนใจกล้าทั้งหลาย และได้รับการดูแลโดยอนาสตาซิโอ ซึ่งเป็นญาติของจูเลียน เป็นทั้งผู้ดูแลและดำเนินการนำเที่ยวบนเกาะแห่งนี้ นอกจากนี้อนาสตาซิโอก็ยังอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้นับตั้งแต่ที่จูเลียนจากไป เขายังรับประกันความหลอนของเกาะตุ๊กตาผีด้วยว่า วิญญาณของเด็กสาวยังคงอยู่ที่นี่ และห้ามใครก็ตามเคลื่อนย้ายตุ๊กตาเป็นอันขาด เพราะตุ๊กตาเหล่านี้จะมีชีวิตสามารถขยับและพูดคุยได้กันในตอนกลางคืน ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่น่าขนลุก แต่ตัวเขาเองกลับชินมันเสียแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับกับตำนานเกาะตุ๊กตาผีที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนหรือตกหล่นข้อมูลตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ หากเพื่อนๆเป็นคนชอบฟังเรื่องแนวนี้อยู่ ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สาระแลนด์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ